สวัสดีครับ มาเจอเรื่องความเข้มข้นกันต่อนะครับ ใกล้จะจบเต็มทีแล้วนะครับ เปิดมาหน้าที่ 55 ครับ เปิดมาหน้า 55 นะครับ ก็เหมือนเดิมลูกนะครับ ค่อยไปกดไฟล์ PDF มาจดนะครับ ตอนนี้ฟังอย่างเดียวก่อนนะครับ ต้องแยกประสาทจดกับจดฟังกับฟัง เพราะว่ามันค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็ต้องให้มันผ่านหูผ่านตาไว้บ้างนะครับ เขาบอกว่าอะไรลูก เขาบอกว่ามีสาร 50% โดยมวลต่อปริมาตรนี่ครับ 50% W ทับ V นะครับ มีอยู่ 300 ครับ มีอยู่ 300 ไล่สารเนี่ยมีความหนาแน่น 0.8 สารเนี่ยมีความหนาแน่น 0.8 ด้วย แล้วจำไว้เลยนะความหนาแน่นเอาไว้เปลี่ยนหน่วยจำไว้เลยนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนหน่วยเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูนะครับ เติมน้ำลงไปอีก 300 เติมสารไปอีก 60 เอาใจเย็นๆก่อน เอาเป็นว่าที่มีอยู่ 50% เนี่ย เป็นยังไงก่อน มีสาร 50% W ทับ V อยู่ 300 ลูกบาศก์เซน แปลว่าใน 50% ใน 300 เนี่ยมีตัวถูกละลายอยู่ 50% คือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง 300 ครึ่งหนึ่งก็ 150 นะครับ แปลว่ามันมีตัวถูกละลายอยู่ 150 กรัม ถามว่าครูแป๊กทำไมใช้กรัมทำไมไม่ใช้ลูกบาศก์เซน อย่าลืมนะครับ หน่วยเขาดูกันข้างหน้านะครับ ตัวถูกละลายให้ดูด้านหน้านะครับ มีตัวถูกละลายอยู่ 150 กรัม ยังไงต่อครับ เติมน้ำ 300 ลูกบาศก์เซน เติมสารอีก 60 กรัมครับ เติมน้ำด้วยเติมสารด้วยครับนะครับ เรามีตัวถูกละลายเข้าไปเพิ่มขึ้นเป็น 210 แล้ว ถามว่าทำไมครูแป๊กเติมน้ำกับเติมสารนะ เติมน้ำด้วยเติมสารด้วย แสดงว่าตัวถูกละลายมันจะเพิ่มขึ้น เพราะมันมีการเติมสาร สารในที่นี้คือตัวถูกละลายนะครับ เดิมมีตัวถูกละลายอยู่ 150เติมสารลงไปอีก 60 ตัวถูกละลายเป็น 210 ละ แต่สารทั้งหมดก็เพิ่มขึ้นอีก สารทั้งหมดเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครูแป๊ก สารทั้งหมดเพิ่มขึ้นคือ 300 ของเดิมนี่ 300 น้ำ 300 เติมเข้ามา ถามว่าครูแป๊กทำไมไม่เอา 300 ไปบวกตรงนี้ด้วย บวกไม่ได้ครับ เพราะ 300 ไม่ได้เป็นตัวถูกละลาย น้ำไม่ได้เป็นตัวถูกละลาย แต่ 60 นี้เป็นตัวถูกละลายนะครับ 300 เดิม บวกน้ำ 300 บวกตัวถูกละลายอีก 60 ถามว่าครูแป๊กทำไมบวกแล้วต้องบวกอีกไอ้60 เนี่ย อย่าลืมนะครับ 60 ตัวเนี้ยมันเป็นตัวถูกละลายด้วย แล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของสารทั้งอะไร ของสารทั้งหมดด้วย เลยต้องบวกให้เป็นสารทั้งหมดด้วยนะครับ ทีนี้โจทย์บอกว่าจงหาเปอร์เซ็นต์โดยมวลครับ โดยมวลคำว่ามวลคือกรัมครับ แปลว่าไอ้2ตัวนี้มีปัญหาละ เพราะหน่วยมันไม่กรัม ทำยังไงให้เป็นกรัมครับ คูณความหนาแน่นเข้าไปครับ ความหนาแน่นของสารคือ 0.8 คูณเข้าไปครับ แต่น้ำความหนาแน่นเป็น 1 ครับ น้ำนี่ความหนาแน่นเป็น 1 ก็เลยคูณ 1 นะครับ ถ้าเขาไม่บอกเราใช้ความหนาแน่นเป็น 1 นะครับน้ำ แล้ว 60 นี่มันกรัมอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา คิดเลขออกมามีสารทั้งหมด 600 กรัมถ้าคิดไม่ผิด ถามว่าทำไมต้องทำเป็นกรัมให้หมดเลยครูแบ็คข้อนี้นี่ครับ โดยมวลครับ แล้วมีการเติมนู่นเติมนี่ลูกก็ต้องไปดูอีกว่าหลังจากการที่เติมลงไปแล้วเนี่ยตัวถูกเท่าไหร่สารทั้งหมดเท่าไหร่ก็ต้องดูให้ละเอียดอีก สรุปนะครับ มีตัวถูก210จาก600ครับ หลังจากที่เติมเสร็จแล้ว ความเข้มข้นก็คือ210ใน600ทำให้เป็น100ครับหาร6บนล่าง ได้ความเข้มข้น 35% แบบ W ทับ W นะครับแบบ W ทับ W โอเคไหม นะครับ ต่อไปครับหน้า56อีกหนึ่งข้อนะครับแล้วค่อยไปจดนะครับ เขาบอกว่า มีสาร 80% W ทับ V อยู่500มีความหนาแน่น 1.5 เอาไว้เปลี่ยนหน่วยแน่นอน นะครับระเหยน้ำออกเอาระเหยออกนะครับเอาน้ำออกนะครับคุณพี่เอาน้ำออกนะ ทำให้โซเดียมตกผลึกออกมา50ด้วย คำว่าโซเดียมตกผลึกออกมาก็แปลว่าตัวถูกละลายออกไปด้วยครับ มีตัวถูกละลายออกมาด้วย ถามว่าความเข้มข้นใหม่เป็นยังไงหลังจากเกิดเหตุการณ์เอาน้ำออกแล้วนะครับแล้วโซเดียมก็ตกผลึกออกมาด้วยนะครับแปลว่าตัวถูกละลายก็โดนออกมาด้วยอ่ะเอาดูของเดิมก่อน เดิมเนี่ยมีตัวถูกละลายอยู่ 80% ของ500นี่เดิม นะครับเดิมมีตัวถูกละลาย 80% ของ500ครับ80ส่วน100คูณ500มีอยู่400กรัม นี่ฮะเดิมมีอยู่400กรัม แต่มันเกิดเหตุการณ์เอานู่นออกเอานี่ออกครับไปดูตัวถูกละลายก่อน เอาน้ำออกเอาตัวถูกละลายออก เอาไปดูก่อนว่าตัวถูกละลายเนี่ยเอาออกไปเท่าไหร่ ตกผลึกมา50หายไป50จาก400เหลือ350ครับ จาก400หายไป50เหลือ350ครับ โอเคไหมครับ น้ำออกถ้าน้ำออกแปลว่าสารทั้งหมดก็หายไปด้วย แต่สารทั้งหมดเนี่ย50ก็ถือว่าเป็นสารทั้งหมดนะเนี่ยไอตัว50ที่เป็นตัวถูกละลายเนี่ยก็ส่งผลกระทบกับสารทั้งหมดด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น500ที่มีเอาน้ำออก200นะครับตกผลึกออกไปอีก50ปัญหาคือหน่วยมันบวกลบกันไม่ได้ครับเพราะไอ้นี่มันลูกบาศก์เซนไอ้นี่มันกรัม แต่พอไปดูคำถามต้องการโดยมวลครับโดยมวลแปลว่าอะไรครับแปลว่ากรัมกับกรัมหมดเลย2ตัวนี้เลยต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นกรัมครับ คูณความหนาแน่นของตัวมันเอง สารละลายความหนาแน่นเท่าไหร่โจทย์ให้มา 1.5 ถ้าน้ำความละลายความหนาแน่นไม่บอกเป็น1ถ้าไม่บอกเราถือว่า1นะครับคิดเลขออกมาครับ จะได้ออกมา500กรัม สรุปแล้วหลังจากเกิดการเอาน้ำออกเอาสารออก ทำให้เหลือสาร350จาก500ครับ ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 70 ใน100ครับ ตอบ 70% แบบ W ทับ W นะครับ นี่คือคลิปที่ 21 นะครับ ซึ่งลูกฟังเสร็จแล้วลูกก็ค่อยไปโหลดแล้วมาจดซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วทำความเข้าใจนะครับ โอเค จบสวัสดีครับ